สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์สูตร2บวกลาวทีวีนะคะลาวสตาร์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาเลยนะคะลาวสตาร์ช่วงนี้แต่วันนี้ แต่ตอนนี้เนาะวันที่10นะคะ แต่วันที่10ลาวทีวีมานะคะ พี่น้องจ๋าลาวทีวีมาเนาะ พี่น้องดูนี่มันมาตามหลังมาตาม หลังติดๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะนี่39แล้วลาวทีวีนะงวดวันที่10นะคะลาวทีวี96แล้วก็ลาวสตาร์39พี่น้องดูย้อนหลังไป1วันนะคะจากวันที่10แล้วก็มาดูวันที่9ดูนี่ค่ะ96เต็มๆเลยจ้ะพี่น้อง96แล้วก็39 93จ้ะพี่น้องจ๋านี่ ตามหลังมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะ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  อะไรจะขนาดนี้ แต่วันนี้ วันที่10นะคะแต่วันที่10เดือน3ลาวทีวียังมานะคะ ยังมา2ตัวล่างนะคะยีนไม่ได้เน้นให้เนาะแต่เจาะได้นะคะ15ลาวทีวีมา51จ้ะพี่น้องจ๋า ยีนเจาะได้15นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋าผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยจ้า ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พอได้ลุ้นไปวันๆเนาะพี่น้องได้คลายเครียดกันจ้า ในวันนี้ก็มาตามต่อเนาะสูตร2ก็รับชมรับฟังยีนได้ทุกวันนะคะตัวเลขบางตัวก็อย่าตามทุกวันนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดขึ้นขึ้นลงลงจ้าเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะ วันนี้ก็ มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับลาวสตาร์บวกลาวทีวีนะคะ ตามต่อวันที่11นะคะ เดือน3ปี64จ้า กับแนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะ สูตร2จ้ะพี่น้อง ออกลาวทีวีเหมือนเดิมนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันจ้า ก็ได้ตัวเด่นมา2ตัวเหมือนเดิมนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะตัวเด่น ตัวเด่นนะคะ ยินจะตาม0นะคะ เด่น0 0กับ0กับ0กับ1เหมือนเดิมจะพี่น้องจ๋า0กับ1เหมือนเดิมนะคะ0กับ1เหมือนเดิมจะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยินจะ เจาะ0ก่อนนะคะ0ก็จะมี0 1นะคะ0 2 0 3 0 6 0 7 1 2 3 4 5ก็09นะคะ มี6คู่นะคะสำหรับ แต่ละเด่นเนาะ เด่น1นะคะก็จะมี1 1 1 1นะคะ จะมี1 2 1 3 1 4 1 5 1 5วันที่10มาลาวทีวีเนาะ51ว่าวันที่11จะมาอีกไหม15ยินจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ ตัวเด่นจะมาด้วยกันหรือเปล่า แคปหน้าจอไว้ได้นะคะพี่น้องค่ะรี ตั้งไว้ให้แคปหน้าจอสักพักหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้ะพี่น้องจ๋า ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับ เพื่อนใหม่ FC ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะสำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า แคปไว้นะคะ ตัวที่นี้ที่ยีนเน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกตัวนะคะตัวที่ไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะพี่น้อง ก็พิจารณาดูนะคะยิน เน้นชอบไว้8คู่นะคะ ทั้งหมดมี12คู่จ้ะพี่น้องจ๋า ยินยังตาม0กับ1อยู่นะคะ ยังชอบ0อยู่ยังชอบ0อยู่ แคปหน้าจอไว้จ้ะพี่น้องจ๋าก็โอเคนะคะ โชคดีทุกท่านจ้าสวัสดีค่ะ